มื้อนี้ก็หลังจากที่กินข้าวเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณพระเลาก็จ่มว่าปวดแข้วตั้งแต่มื้อคืนนี่จนบ่ได้นอน ก็นี่ล่ะจ้าก็เลยได้พาเลาย่างมาหาซื้อยาแก้ปวดแข้วอยู่ร้านขายยา หลังจากนั้นก็กลับเข้าห้องไปหานอนเว็นคือเก่าคือจั่งกับซุมื้อซุเว็นที่เคยเฮ็ดนั่นล่ะ บัดนี้ยามมื้อแลงมาก็ได้เวลากินข้าวกินน้ำยามมื้อแลงเด้บัดนี้ก็พากันออกไปหากินข้าวกินน้ำนี่ล่ะ มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้สิไปหากินข้าวอยู่ชายหาด หลังจากที่สองสามมื้อที่ผ่านมาบ่ได้ไปชายหาดจักเที่ยมีแต่แต่นอนอักห้องแล้วก็ออกไปหากินข้าวอยู่อีกฟากหนึ่งที่บ่แม่นชายหาด มื้อนี้ก็เลยว่าเอ้าไปชายหาดเบิ่งก่อนนะก็เลยว่าจั่งซี้แต่ละมื้อแต่ละเว็นเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกช่วงนี้จะแม่นบ้าคักบ้าแน่ซะบ้าซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนซีรีส์ไต้หวัน วนเบิ่งอยู่นั่นน่ะก็เบิ่งเบิ่งพระเอกแต่ละคนแหน่ติล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพระเอกสิบ่ให้หลงสิไปไสกำแพงเมืองจีนก็สูงสูงบันไดปีนขึ้นก็ปีนบ่ได้พี่น้องเอ้ยนอนแต่ละมื้อตีสี่ตีห้ากว่าสิได้หลับกว่าสิได้นอนกว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งสิจบ รักเขาไปจ่มให้คุณพระฟังว่าเธอ ฉันนอนบ่ค่อยอิ่มในช่วงนี้ฉันนอนตีสี่ตีห้าซุมื้อกว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งของฉันสิจบแหมฉันก็อยากเซาเบิ่งแล้วล่ะบ่ได้หลับบ่ได้นอนบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายก็ได้ลุงก็จ่มว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องฮู้บ่ว่าเพิ่นหันมาตอบว่าจั่งใดเพิ่นล่ะว่ายามมื้อคืนบ่ได้นอนเธอก็ไปนอนเว็นเอานั่นตั่วเธอสิคิดยากหยังยามมื้อเว็นก็บ่ได้มีหยังเฮ็ดอยู่แล้วอยากเบิ่งก็เบิ่งลงไปโลดเบิ่งให้มันคักๆสิไปคิดยากอิหยังล่ะชีวิตมีความสุขก็ใช้ไปเรื่องนี้จบก็หาเบิ่งเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆตราบใดที่มันยังมีเรื่องให้เธอเบิ่งเธอก็เบิ่งไปโลดฉันก็ขอให้ซีรีส์อันจีนเกาหลีอิหยังของเธอนี่มันยังสามารถเฮ็ดให้เธอรู้สึกตื่นเต้นในการเบิ่งไปตลอดไปโดนๆพู้นล่ะพะนะว่าก็จะแม่นงึดแม่นง้อคักว่าสิหากองเสริมดึงขึ้นจากหลุมแน่เขาก็บ่ดึงเขาก็ซุกลงตืมเอาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้พี่น้องก็เลยได้กลับไปหาเบิ่งคือเก่านั่นตั่วจบเรื่องนี้ไปเรื่องใหม่ออกจากจีนไปเกาหลีออกจากเกาหลีไปไต้หวันแล้วก็วกมาจีนต่อ <laughs> วนลูปอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องอาทิตย์หนึ่งที่บ่ได้เข้าเพจนี่บ่เป็นหยังเด้ไปหาเบิ่งซีรีส์อยู่บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยจ้านอนเบิ่งซีรีส์ตาตื้นตาแฉะอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นไปกินข้าวยามมื้อเช้าก็คิดนำอ้อมล้อมอ้อมล้อมออกมากินข้าวยามมื้อแลงจั่งซี้ก็คิดนำคือกันเด้คิดนำอยู่ซุยามซุยามแม้กระทั่งยามอาบน้ำก็เอาเข้าไปเปิดฟังเบิ่งคิดเบิ่งเอาโลดว่าเป็นฮ้ายส่ำใดเอาผู้ใดที่บ่ทันได้รู้จักการเบิ่งซีรีส์อย่าสิเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันคักกว่ายาเสพติดคลิปนี้ก็เลยสิบ่ได้พากย์อิหยังเกี่ยวกับวิดีโอที่ลงดอกเด้อเพราะว่าหยังเพราะว่ามาจ่มสู่ฟังจ่มให้ไผบัดติก็จ่มให้เจ้าของนี่ล่ะเฮ็ดจั่งใดมันสิเลิกเบิ่งซีรีส์ได้ฮึสมาเซาอยากเบิ่งแท้บ่แม่นหยังเด้พี่น้องซีรีส์น่ะมันมีเป็นยี่สิบตอนแล้วแต่ละตอนมันแบบว่าสี่สิบนาทีฮอดชั่วโมงหนึ่งบางอันน่ะชั่วโมงครึ่งพู้นน่ะแล้วบัดนี้ก็คูณไปติล่ะยี่สิบตอนก็ยี่สิบชั่วโมงคิดเบิ่งเอาโลดว่าแต่ละมื้อนี่ต้องเบิ่งจักชั่วโมงจ่มก็ได้แต่แค่จ่มนั่นล่ะเด้อจั่งใดก็สิกลับไปเบิ่งคือเก่านั่นล่ะ ก็หลังจากกินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณพระก็ชวนเมียไปเซเว่นไปหาซื้ออาหารแมวมาไว้ถ้าให้แมวคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปมื้อนี้ก็มีประมาณส่ำนี้ละเด้อ ไปก่อนจ้า